รู้สึกเศร้ามากในช่วงเช้า และตื่นเร็วกว่าปกติได้นะครับ อย่างที่สี่คือบางคนก็ฝันร้ายนะครับ คนเราเนี่ยฝันเยอะตอนใกล้จะตื่นใช่ไหมครับพอฝันร้ายแล้วอารมณ์ความรู้สึกมันเกิดความเสียใจน้อยใจเศร้า พอตื่นมามันยังจำฝันจำความรู้สึกตรงนั้นได้ ตื่นมาแล้วก็เลยรู้สึกเศร้าได้นะครับ อันที่ห้าก็คือว่าเวลาที่คุณตื่นมาเนี่ยนะคุณนึกถึงสิ่งที่ต้องเจอในวันนี้นะครับ เช่น วันนี้ต้องไปทำงานว่าวันนี้ต้องเจอหัวหน้างานด่าแน่ๆเลยนะครับ พอคิดถึงเรื่องที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ มันก็เกิดความกังวลเกิดความเศร้าได้นะครับอย่างสุดท้ายอย่างที่หกเนี่ยในคนทั่วไปก็พบได้นะครับ เราเรียกว่า sleep inertia หรือแรงเฉื่อยในการนอนนะฮะแรงเฉื่อยในการตื่นนะฮะประมาณว่าเหมือนคุณนอนมาทั้งคืนนะครับ แล้วคุณตื่นปั๊บเนี่ยร่างกายจะรู้สึกว่ามันงัวเงียอยู่ไม่ค่อย fresh นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นปกติของคนเราก็ได้นะครับ คุณก็เลยมีการรู้สึกมันเหนื่อยๆหลังตื่นมันเศร้าๆได้นะครับนี่ก็